ปัจจุบันทั่วโลกมีความต้องการใช้พลังงานที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่แหล่งพลังงานกลับมีอยู่อย่างจำกัด และอาจไม่เพียงพอต่อความต้องการในอนาคต จึงมีความจำเป็นในการมองหาพลังงานทางเลือก พืชนับเป็นอีกวัตถุดิบหนึ่งที่มีการจับตามองในการนำมาผลิตเป็นพลังงานทดแทน จากการศึกษาวิจัยมาตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี พบว่าพืชพลังงานที่เหมาะกับประเทศไทยมากที่สุดนั้น คือมันสำปะหลังและอ้อย ซึ่งจัดเป็นพืชที่มีการนำมาผลิตเอทานอลได้มากที่สุด ประเทศไทยมีพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังเป็นอันดับสามของโลก โดยมีพื้นที่ปลูกประมาณ แปด ล้านไร่ มีผลผลิตประมาณ สามสิบ ล้านตันต่อปี และเป็นผู้ส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเป็นอันดับหนึ่งของโลกประมาณ ยี่สิบ ล้านตันต่อปี กระทรวงพาณิชย์คาดว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้าหรือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประเทศไทยมีความต้องการมันสำปะหลังเพื่อใช้ภายในประเทศถึง สิบสาม ล้านตันต่อปี เพื่อนำไปผลิตเอทานอลและต้องการถึง ยี่สิบสองจุดห้า ล้านตันต่อปี เพื่อส่งออก รวมแล้วต้องผลิตมันสำปะหลังให้ได้ปีละ สามสิบห้าจุดห้า ล้านตัน ความต้องการที่เพิ่มขึ้นทำให้ราคาผลผลิตสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกษตรกรเริ่มปลูกและดูแลมันสำปะหลังมากขึ้น แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จากการระบาดอย่างรุนแรงของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังชนิดใหม่ คือเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู มหันตภัยจากต่างด้าว พบการระบาดของเพลี้ยแป้งมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในภาคตะวันออก จากนั้นก็ระบาดเป็นวงกว้างกว่า สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ ขึ้นเป็นพื้นที่กว่า หนึ่ง ล้านไร่ นักวิชาการเกษตรรายงานว่าเพลี้ยแป้งชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในแถบอเมริกาใต้ กรมวิชาการเกษตรได้นำเข้าแตนเบียนอนาจิลัสโลเปซีจากประเทศเบนินในทวีปแอฟริกา โดยแตนเบียนชนิดนี้เคยควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูที่ระบาดในประเทศต่างๆกว่า ยี่สิบห้า ประเทศในแอฟริกาใต้เป็นผลสำเร็จ สำนักงานคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พยายามที่จะใช้แมลงช้างปีกใสในการควบคุมเพลี้ยแป้ง โดยนำร่องใน หก อำเภอ สาม จังหวัด ตั้งเป้า สอง ปี จะให้ระบาดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในอุตสาหกรรมมันสำปะหลัง โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรได้ดำเนินการ โครงการควบคุมการระบาดของเพลี้ยแป้งมาโดยตลอด โดยได้อบรมให้ความรู้แก่เกษตรกร ในการควบคุมเพลี้ยแป้งแบบผสมผสาน มีการเฝ้าระวังการระบาดของเพลี้ยแป้ง และรณรงค์ให้เผาต้นมันสำปะหลังที่มีเพลี้ยแป้งระบาดมาก เพื่อลดการแพร่กระจาย ให้เกษตรกรหลีกเลี่ยงการปลูกมันสำปะหลังในช่วงปลายฝน และให้มีการแช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารเคมีก่อนปลูก และมีการปลดปล่อยแตนเบียน และแมลงช้างปีกใส เพื่อควบคุมเพลี้ยแป้ง มีผลทำให้พื้นที่การระบาดของเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ลดลงตามลำดับ เหลือเพียงระดับ สี่แสน ไร่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สวัสดีครับ ต่อแต่นี้ไปเกษตรกรก็คงต้องต่อสู้กับเพลี้ยแป้ง เมื่อสภาพแวดล้อมเหมาะสมเพลี้ยแป้งจะกลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นเกษตรกรควรจะมีความรู้สี่ประการในการที่จะต่อสู้กับเพลี้ยแป้งดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ รู้ที่หนึ่งค่ะ รู้นี้นะคะมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือรู้จักชนิดของเพลี้ยแป้งที่ทำลายมันสำปะหลังค่ะ เกษตรกรนะคะควรรู้จักชนิดของเพลี้ยแป้งและลักษณะการเข้าทำลายค่ะ กรมวิชาการเกษตรนะคะ รายงานว่าพบเพลี้ยแป้งสี่ชนิดค่ะ ที่เข้าทำลายมันสำปะหลังค่ะ ได้แก่
เพลี้ยแป้งลาย เป็นเพลี้ยแป้งที่พบระบาดโดยทั่วไป ในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง ที่ผ่านมามีระดับความรุนแรงไม่ถึงขั้นเสียหายทางเศรษฐกิจ เนื่องจากมีการควบคุมโดยศัตรูธรรมชาติอย่างสมดุล ลักษณะเด่นของเพลี้ยแป้งชนิดนี้ก็คือ ลำตัวคล้ายลิ่ม ผนังลำตัวสีเทาเข้ม เส้นขนขึ้นหนาแน่น โดยขนที่ปกคลุมลำตัวยาว และเป็นเงาคล้ายใยแก้ว มีแถบดำบนลำตัวสองแถบชัดเจน ที่ปลายท้องมีเส้นแป้งสองเส้นยาวประมาณครึ่งหนึ่งของความยาวลำตัว เพลี้ยแป้งสีเทาเป็นเพลี้ยแป้งที่เพิ่งพบระบาดในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลัง ลักษณะเด่นของเพลี้ยแป้งชนิดนี้คือลำตัวรูปไข่ค่อนข้างแบน ผนังลำตัวสีเทา ด้านข้างลำตัวมีเส้นแป้งเรียงกันจำนวนมาก เส้นแป้งที่ปลายส่วนท้องสี่เส้น ยาวกว่าเส้นแป้งด้านข้างลำตัว เพลี้ยแป้งสีเขียว เพลี้ยแป้งชนิดนี้พบว่าระบาดเฉพาะบางท้องที่ ลักษณะเด่นของเพลี้ยแป้งชนิดนี้คือ ผนังลำตัวสีเขียวอมเหลือง ด้านข้างลำตัวมีเส้นแป้งสั้น เส้นแป้งที่ปลายส่วนท้องยาวกว่าเส้นแป้งด้านข้างลำตัวเล็กน้อย เพลี้ยแป้งสีชมพู เป็นเพลี้ยแป้งที่พบว่าระบาดและทำความเสียหายรุนแรงที่สุด เพราะทำลายยอดอ่อนมันสำปะหลังเท่านั้น ลักษณะเด่นของเพลี้ยแป้งชนิดนี้ก็คือ ผนังลำตัวสีชมพู ด้านข้างลำตัวมีเส้นแป้งสั้น หรืออาจไม่ปรากฏให้เห็นเลย เส้นแป้งที่ปลายส่วนท้อง สั้น
สวัสดีค่ะ รู้ที่สองนะคะ คือการรู้จักศัตรูธรรมชาติของเพลี้ยแป้งค่ะ โดยศัตรูธรรมชาติจะมีทั้งตัวห้ามและตัวเบียนที่ใช้ในการป้องกันกำจัดของเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลัง ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นหลากหลายชนิดดังนี้ค่ะ
กลุ่มที่หนึ่งได้แก่กลุ่มด้วงเต่าตัวห้ำ เช่นด้วงเต่าลายหกจุด ด้วงเต่าลายสีส้ม ด้วงเต่าลายสมอ ด้วงเต่าเนฟัส ด้วงเต่าบลูมอยเดส ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยของด้วงเต่า ช่วยกินเพลี้ยแป้งทุกชนิดที่ระบาดในไร่มันสำปะหลัง กลุ่มที่สองได้แก่แมลงช้างปีกใส พบสองชนิด ได้แก่ แมลงช้างปีกใส พรีซิโอไคซาแรมบูลีและแมลงช้างปีกใสมาลาดาบาซาลิส แมลงช้างปีกใส พรีซิโอไคซาแลมบูรี พบมากในแปลงมันสำปะหลัง ตัวอ่อนมีลักษณะคล้ายเพลี้ยแป้งมาก เพราะว่ามีสีขาวคลุมตัว พบมากกว่าชนิดมาลาดา ในช่วงที่เพลี้ยแป้งระบาดมาก มักจะพบตัวเต็มวัยของแมลงช้างปีกใสชนิดนี้ บินเป็นฝูงๆในไร่มันสำปะหลัง กลุ่มที่สาม ผีเสื้อหน้าลิง หนอนของผีเสื้อเป็นตัวห้ำ ตัวหนอนจะกัดกินเพลี้ยแป้ง พบได้ทั่วไปเมื่อมีเพลี้ยแป้งระบาดมาก ดักแด้มีลักษณะคล้ายหน้าลิง กลุ่มที่สี่ แตนเบียน มีการค้นพบแตนเบียนท้องถิ่นหลายชนิด ที่ทำลายเพลี้ยแป้งแต่ไม่มีการวิเคราะห์ชนิด อย่างไรก็ตามกรมวิชาการเกษตรได้นำเข้าแตนเบียนอนาจิลัสโลเปซีเพื่อขยายพันธุ์และปลดปล่อยควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ตามหลักการการควบคุมศัตรูพืชโดยชีววิธีแบบคลาสสิก คือเมื่อพบแมลงศัตรูพืชมาจากต่างประเทศ ต้องหาศัตรูธรรมชาติที่มีถิ่นกำเนิดจากถิ่นเดียวกันกับศัตรูพืชเข้ามาควบคุม ยกตัวอย่างเช่น เคยมีการควบคุมเพลี้ยแป้งสีชมพูที่ระบาดในทวีปแอฟริกาใต้ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยใช้แตนเบียนชนิดนี้เป็นผลสำเร็จ ทำให้เพลี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพูไม่เป็นศัตรูที่ร้ายแรงอีกต่อไปในทวีปแอฟริกา ดังนั้น ประเทศไทยจึงใช้หลักการเดียวกัน แตนเบียนอนาจิลัสโลเปซีเป็นแมลงขนาดเล็กมีลำตัวยาว หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตร แตนเบียนตัวเมียก็ทำลายเพลี้ยแป้งได้สองวิธี วิธีที่หนึ่งได้แก่การห้ำ จะใช้อวัยวะวางไข่แทงเข้าไปในลำตัวเพลี้ยแป้งเพื่อสร้างบาดแผล จากนั้นจะใช้ปากเลียกินของเหลวจากรอยแผล ทำให้เพลี้ยแป้งตายทันที วิธีที่สองคือแตนเบียนเพศเมียวางไข่อยู่ภายในลำตัวของเพลี้ยแป้ง หนอนเจริญเติบโตและเข้าดักแด้อยู่ภายใน ทำให้เพลี้ยแป้งค่อยๆตาย กลายเป็นมัมมี่ จากนั้นตัวเต็มวัยจะออกจากมัมมี่และออกล่าเพลี้ยแป้งต่อไป กลุ่มที่ห้าได้แก่เชื้อราขาวบิวเวอเรีย เป็นจุลินทรีย์ที่มีการผลิตขยายทางการค้าเพื่อใช้ในการควบคุมแมลงศัตรูพืชหลายชนิด มีผู้นำมาทดลองใช้ในการควบคุมเพลี้ยแป้งมันสำปะหลัง พบว่าได้ผล แต่ต้องมีการฉีดพ่นที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งต้องมีสภาพอากาศที่เหมาะสม โดยเฉพาะความชื้นต้องมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สวัสดีค่ะ รู้ที่สามนะคะ คือรู้จักการสำรวจและการตัดสินใจป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งค่ะ ในกรณีของเพลี้ยแป้งสีชมพูนะคะ มีแนวทางการสำรวจและระดับการตัดสินใจดังนี้ค่ะ
หนึ่ง ในการสำรวจในระดับชุมชนเพื่อเตือนภัย ควรเลือกแปลงตัวแทนในชุมชนขนาดประมาณหนึ่งไร่ ทำการสำรวจประมาณสิบต้นต่อแปลงให้มีการกระจายทั่วแปลง หากพบเพลี้ยแป้ง หนึ่งถึงสอง ต้นให้แจ้งเตือนการเฝ้าระวัง หากพบมากกว่าสามต้นให้ประกาศเตือนและมีการป้องกันกำจัดด้วยวิธีต่างๆที่มีการแนะนำ สอง การสำรวจแปลงของตัวเอง ควรสำรวจประมาณ ห้าสิบ ต้นต่อแปลง โดยสุ่มสำรวจในบริเวณกลางแปลงให้กระจาย ควรสำรวจทั้งเพลี้ยแป้งและแมลงศัตรูธรรมชาติ ตารางสำรวจควรบันทึกสถานที่สำรวจ วันที่สำรวจ แปลงที่สำรวจ พันธุ์ อายุมันสำปะหลัง ผู้สำรวจ จำนวนแมลงช้างปีกใสหรือแตนเบียนที่เคยปล่อยในแปลง สภาพอากาศ ในการสำรวจมันสำปะหลังหนึ่งต้น ควรสุ่มตรวจ ห้า ยอด เมื่อพบเพลี้ยแป้งระบาดเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ควรลงมือป้องกันกำจัดตามคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ รู้ที่สี่คือ รู้จักวิธีการป้องกันกำจัดวิธีการต่างๆ และนำไปใช้ให้ผสมผสานสอดคล้องต้องกัน เช่น มีการแช่ท่อนพันธุ์ การใช้แตนเบียน และการใช้แมลงช้างปีกใสร่วมกัน หากการระบาดมีความรุนแรงมาก จึงใช้สารเคมี ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ใช้อย่างระมัดระวัง เพราะสารเคมีจะมีอันตรายต่อศัตรูธรรมชาติพวกตัวห้ำตัวเบียน สรุปการป้องกันกำจัดเพลี้ยแป้งในมันสำปะหลังให้ได้ผลดีควรปฏิบัติดังนี้
หนึ่ง ควรปลูกในช่วงต้นฤดูฝน ตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม เพราะในช่วงฤดูฝนมีการระบาดของเพลี้ยแป้งน้อย สอง หลังจากการไถดิน ควรตากดินนานสองสัปดาห์ เพื่อทำลายหรือลดปริมาณไข่และตัวอ่อนของเพลี้ยแป้งที่หลงเหลือในดิน สาม ควรใช้ท่อนพันธุ์ที่แข็งแรง แช่ท่อนพันธุ์ก่อนปลูกด้วยสารเคมีตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรโดยแช่ท่อนพันธุ์ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที นำไปผึ่งลมในที่ร่ม ให้แห้งก่อนที่จะนำไปปลูก ทั้งนี้เพื่อฆ่าเพลี้ยแป้งที่ติดมากับท่อนพันธุ์ และยังเป็นการป้องกันการเข้าทำลายของเพลี้ยแป้งหลังปลูกได้ประมาณหนึ่งเดือน สี่ ควรมีการสำรวจประชากรเพลี้ยแป้งและศัตรูธรรมชาติทุกสองสัปดาห์ ตั้งแต่มันสำปะหลังอายุได้หนึ่งเดือนเมื่อพบเพลี้ยแป้งระบาดมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ควรดำเนินการป้องกันกำจัดด้วยวิธีการใดวิธีการหนึ่งดังต่อไปนี้ หนึ่ง ปล่อยแตนเบียนอนาจิลัสโลเปซีอัตราอย่างต่ำ หนึ่งร้อย ตัวต่อไร่ สอง ปล่อยแมลงช้างปีกใส อัตราอย่างต่ำ หนึ่งร้อย ตัวต่อไร่ สาม ใช้สารเคมีฉีดพ่นตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ฉีดพ่นโดยเน้นพื้นที่หรือต้นที่มีเพลี้ยแป้งเป็นจำนวนมาก การระบาดของเพลี้ยแป้งและความรุนแรงของการระบาดจะลดลงตามลำดับ ภายหลังจากการที่มีการปล่อยแตนเบียนอนาจิลัสโลเปซีให้ครอบคลุมพื้นที่ และแตนเบียนสามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม จนกระทั่งครอบคลุมพื้นที่การระบาดของเพลี้ยแป้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตาม การผสมผสานเทคโนโลยีทั้งทางด้านเขตกรรม ชีววิธี และสารเคมี จะช่วยควบคุมเพลี้ยแป้ง ทำให้ประเทศไทยสามารถเพิ่มผลผลิตมันสำปะหลังให้เพียงพอต่อความต้องการของโลก ซึ่งจะส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศไทยดีขึ้น และเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยทั่วกัน